ชื่อมะเฟืองค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
นามสกุลพ่อเอี่ยมอายุ72มาจาก
หมู่ไหนคะ
สองหลัง หมู่ 19
หมู่19แต่งงานหรือยังครับ
แต่งแล้วค่ะ
ขอไลน์ไว้หน่อยได้ไหม
ชื่อนางสาวสมหมายพงทองค่ะ
อ๋อ
อายุ 65 ปีค่ะ ตอนนี้ยังโสดนะคะ
โอ้ โอ้ ประธานยิ้มเลย ยิ้มต้อง ประธานผู้สูงอายุ
อยู่หมู่10เทพนครค่ะอายุ68ค่ะ
หมู่10บ้านอะไรครับ
บ้านบ่อตะโพค่ะ
อ๋อบ่อตะโพแต่งงานแล้วเหรอ
แต่งแล้วค่ะ
โอ้ มีลูกกี่คนครับ
8
อันนี้ต้องชมพ่อบ้าน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฉันชื่อนางทองหล่อจันยินจ้า
หมายใกล้ๆปาก
ฉันอยู่หนองเต่าไอ้ตรง กิโล12เนี่ย
หมู่อะไรคะ
หมู่11จ้า
หมู่11
ชื่อทองหล่อจันยินจ้า
ทองหล่อจันอิน อายุ
84
84
จำเลขไว้ดี
84นี่ไม่น่าจะเหลือแล้วมั้งแต่งงานแล้วมั้ง
ยังเลย
ยัง
เมื่อไรจะไปขออ่ะ
โอ้โห
ถ้าไปขอตกลง
เดี๋ยวให้ไลน์ไปก่อนเดี๋ยวให้ไลน์ไปก่อน เดี๋ยวจะส่งไลน์ไปให้นะ
ฉันนางไทยน้ำจันจ้า อยู่หมู่18
จ้า บ้านอะไรจ้า
บ้าน มะกอกหวาน
บ้านเนินสำราญ
บ้านเนินสำราญจ้า
ยิงมุกตลอดอ่ะ
อายุ76จ้า
อายุ76เนาะโอ้อายุยืนลูกหลานเรียนดีเนาะ
มีลูก10 คนค่ะ
10 คนเห็นไหม
ยังอยู่หมดนะ10 คนอยู่
งาน
นะจ๊ะ
ทำลายสถิติกันไปต่อหน้าต่อตาเลยเนาะ
คน8คน10เลยอะทับเลย
สวัสดีจ้า ฉันชื่อนางมณีทับพง อยู่บ้านตลุกงามหมู่6ตอนนี้อายุ15หยกหยก64จ้า
ไม่15นี่ไม่ได้ไปบวก64ด้วยนะ คนนี้
หมู่ดิฉันชื่อนางสนมสถิตอยู่ค่ะ อยู่หมู่7อายุ
ใกล้ๆค่ะ
75ค่ะ
ไมค์ใกล้ๆปาก
75เอามีลูกกี่คนแล้วครับ
มีลูก3คนค่ะ
มีลูก 3 คนคิดจะมีใหม่ไหมครับ
คิดจะมีแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ฉันชื่อวิไลค่ะ วิไลคนมีค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ67ค่ะ
อายุ67แสดงว่าเราไม่เคยอายุ18มาก่อนนะ ตอนนั้นเราอายุ18แล้วเนาะ
อายุ18
ก็สวยขนาดนี้ไหมตอนนั้นสวยไหม
ถ้าไม่สวยคงไม่ได้แต่งงานนะคะ
ว้าว โอ้โห เอามีลูกกี่คนครับ
ลูก3คนค่ะ
มีลูก3 คนเนาะ
เสียมาแล้วค่ะ
เสียเอาทำไมไม่ซ่อมเล่าเดี๋ยวก็ซ่อมให้